เห็นดวงดาวที่กำลังเลื่อนๆ ตรงหลังคานี่ไหมคะ ที่เห็นนั้นมันคือ แสงไฟนะ แล้วก็เป็นหลังคาใช่ไหม แต่ดาวที่กำลังเลื่อนๆ เคลื่อนที่นี่นะ ไปข้างหน้านี่นะ คือเพื่อนเรานะคะ อ่ะ เห็นไหม เคลื่อนที่จะพ้นไอ้นี่อยู่แล้วนะ เห็นดวงดาวที่กำลังเลื่อนๆ ตรงหลังคานี่ไหมคะ ที่เห็นนั้นมันคือ แสงไฟนะ แล้วก็เป็นหลังคาใช่ไหม แต่ดาวที่กำลังเลื่อนๆ เคลื่อนที่นี่นะ ไปข้างหน้านี่นะ คือเพื่อนเรานะคะ อ่ะ เห็นไหม เคลื่อนที่จะพ้นไอ้นี่อยู่แล้วนะ เห็นดวงดาวที่กำลังเลื่อนๆ ตรงหลังคานี่ไหมคะ ที่เห็นนั้นมันคือ แสงไฟนะ แล้วก็เป็นหลังคาใช่ไหม แต่ดาวที่กำลังเลื่อนๆ เคลื่อนที่นี่นะ ไปข้างหน้านี่นะ คือเพื่อนเรานะคะ อ่ะ เห็นไหม เคลื่อนที่จะพ้นไอ้นี่อยู่แล้วนะ เดี๋ยว